มาจ้าแม่ๆ จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้หล่ากินซาวข้าวปุ้นค่ะ แต่ว่าหล่าเพิ่มคือผักหลายแล้วก็กุ้งสุกนะคะ มาจ้า มา มาแซ่บๆ นำกัน มีผัก ป๊ากินเลย มีผักกันจอง ถั่วฝักยาว เม็ดกระถินจ้ะ ที่ลวกนะคะ อ่ะ ป๊าเอามา เดี๋ยวซาวกัน ซาวคนน้ำกัน มันค่อยแซ่บ บาด ข้าวปุ้นนี่เป็นกิโลเลยจ้ะนี่ พระเอกมิวสิกมาต้องเอาขนมจีนเป็นกิโลค่ะแม่ เพราะว่านางสูบเส้นเก่งแฮง เอาอ้วนอ่ะ แต่ว่านางจะใช้มือไม่ถนัดนะคะ
เหมือนมึงจะมาคนเดียวก็บอกมดตาเลยเหมือน
เอาสนิทไปก่อน เดี๋ยวข่อยจะไปได้กิน
แม่
เอาผักก็หยิบเอานะป๊านะ กุ้งก็หยิบเอา มาจ้ะ มาแซ่บๆ นำกันพี่น้องจ้ะ
พี่น้องเอ้ย แหละพริกตา โรย โรยเป็นจอนๆ ไง
อร่อยมาก
มันจะยาวไปใส่
Perfect.
เฮ้ย อร่อย
ทำสดๆ นี่มันอร่อยมากเลยนะ
สุดยอดว่ะ อร่อย
รอบก่อนที่ทำซาวขายอ่ะ ลูกค้าชอบมากเลย แล้วลูกค้ากลับมาสั่งซ้ำเนาะป๊าเนาะ หล่าไม่ได้ทำนะคะ หล่าไม่มีเวลา คือหล่าต้องปรุงใหม่ แล้วก็ให้มันเก็บได้นานมากกว่านี้อะค่ะ ก็เลยยังไม่มีเวลาตั้งสูตรขึ้นใหม่นะคะ อร่อยนะป๊าเนาะ หอม ผักหลายแฮงจ้ะ หล่าใส่เส้นขนมจีนนะคะ แป้งสดนะคะ ไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่สารฟอกขาวนะคะ ของอิหล่าพากินเองนะคะพี่น้องค่ะ เรื่องเส้นไว้ใจได้ค่ะ แซ่บแฮง แล้วก็น้ำปลาร้าอิหล่าพากินนะคะ ทำเป็นน้ำซาวเด้อ แซ่บหอม ไม่คาว จัดเลยค่ะพี่น้อง มีโปรโมชั่นรออยู่นะคะ ใกล้จะหมดคลังแล้วเด้อ โปรนี่ เริ่มแรกนึกว่าแต่มันเหลือหลายอยู่ ย่างเข้าไปเบิ่งอัน อุ้ย ย่างเข้าไปเบิ่งห้องเก็บอันน้ำปลาร้าไหมคะ เหลือหน่อยแห้ง เผ็ดติ
ก็ดูพริกซี่ครับ ในถาด <laughs> มันมาอยู่ตรงนี้เว้ย มันหยุมมาเต็มที่เต็มพริกมาเนี่ย ไม่เผ็ดก็แปลกแล้ว
ฝึกกินเผ็ดไว้
มันเผ็ดแรง
พริกขั่วเองจ้ะ แม่เพิ่นซื้อพริกมา ล้าง แล้วก็ตากแดด แล้วก็คั่วเอง ปั่นเอง ตำก่อนแล้วไปปั่นอีกรอบหนึ่ง เผ็ดแฮง หอมพร้อม นกเอี้ยง
อยู่ตั้งบ้าน
มึงไม่บอก อยู่บ้านหลามันเป็นต้นไม้หลายไหมจ๊ะ ต้นไม้ใหญ่ ที่ฮอดงูเขียว แต่รู้ตนแท้
เผ็ดอ่ะ กินไม่ไหวเลยวันนี้บอกเลย โรยเป็นจอนกับเราเลย ไม่ไหวอ่ะ
อดเอา ง่ายแล้ว กินผักเยอะๆ สิ แซ่บ แต่ว่ามันบอกหยัง <laughs> มันบอกดีเห็นนกเอี้ยงตัวนี้ไหม ก็รอบก่อนไงที่นกเอี้ยงตัวหนึ่งอ่ะ อีงูเขียวตัวนั้นที่หนูบอกที่หนูส่งรูปไปให้ป๊าดูอ่ะ มันไปกินลูกมัน มันร้องแทบตายเลย
ยอมแพ้วันเนี้ย บอกเลย ไม่ไหว เผ็ดแรง
เอามาหยิบให้
พอละ
แซ่บ สรุปว่ามื้อนี้เป็นกิโลนี่ หล่ากินหลาย เพราะว่าเขาสู้บ่ไหว เฮ็ดหม่องใดวะ
ก็คือไม่รู้ ก็ไม่กินเผ็ดอยู่แล้ว
ไม่ไหวก็ไม่ต้องกิน เพราะหนูไม่ได้ใส่พริกป่นแบบเดิมของแม่ เอ้ย พริกป่นแบบถุงอะ ที่ซื้อมาในแมคโครอะ
นั่นแหละ รู้ว่ามันหอม แต่มันเผ็ดมาก
ใส่แบบของแม่ที่แม่ทำคั่วเองมันเผ็ดมาก คือไม่ไหวก็ไม่ต้องกิน เพราะว่าหยังพี่น้อง ให้กินแล้วก็สิมาจ่มด่าเฮาหลังไมค์ เขาเลยบอกว่าบ่ต้องฝืน พี่น้องเอ้ย นั่งให้กำลังใจเมียพอ ยำผักไป <laughs> ตาลิโตน <laughs> พี่น้องเอ้ย เมียแซ่บ ผัวเผ็ด <laughs> แต่เด็ดตนแต่ ยิ้มแน่แค่นะ ปากแดง
อารมณ์
ปากแดงอ่องจ้อง อร่อย กินน้ำสิหมดขวดเหรอ เผ็ดปานนั้นติ อร่อย เบิ่งแหน่ เส้นมันอุลัวแฮงแท้ ผักก็ใส่หลายแฮงพี่น้อง นี่แหละ ต้านความแซ่บบ่ได้เนี่ย จะกินจะสินั่งไห้ จ่มด่าหลังไมค์อีก
ทีหลังกินเองนะ ใส่เผ็ดๆ ปะเนียน อย่ามาชวนข้าวคลิปต่ำ ไม่โอเค
หลังไมค์จ่มด่าอีกดิพี่น้อง อ๋อ ก็อยากให้เขากินนำเนาะ ใครจะไปรู้ว่ามันเผ็ด เราก็รู้ตอนเรากินนั่นแหละว่ามันเผ็ด
ใส่ไม่ใส่เหมือนเดิม ไม่ทำไม่เผ็ดขึ้นไปเลย
จ่มหลายนี่สิบ่ได้โบนัสโบแดงเด้ สมมุติว่าพาไปกินอั่นส้มตำโจ๊ะโจ๊ะนี่ มันนั่งไห้ดิอ้วน
ก็ไม่กินเลย ก็รู้ว่าเป็นเด็กกินคนเดียวเลย ไม่อร่อยไม่เอา
แซ่บกว่าดอกเผ็ดๆ อ่ะ เผ็ดบาปเมียแฮงแฮง
นั่นแหละ กินเข้าไป
กิโลหนึ่ง แล้วไม่ใช่คลิปเดียวด้วยนะ
ตำให้เยอะๆ เผ็ดๆ กินเข้าไป ไม่เอาเหรอ กินไม่ลง เผ็ดแรง
ไปอย่ากินนะ อันนี้มันเผ็ดมาก นี่สิ <laughs> บักอ้วน บ่ได้เกลียดกันนี่พี่น้อง หนูตอดผัวจั่งซี้ล่ะ หนูไม่มีอาการเลย <laughs> มองหนาเด้ ตอนนี้ตนเถอะอ้วน เบิ่งแม่เดี๋ยวสดให้เบิ่ง สำหรับกูกินไปเดียวกิโลหนึ่งนี่ เงือดแท้ แซ่บนัวแฮงค่ะพี่น้องคะ อร่อยถูกใจมากเลยค่ะพี่น้องคะ พี่น้องกินหลายเลยค่ะพี่น้อง <coughs> มันเป็นธรรมชาติค่ะพี่น้องคะ สามีภรรยากัดนิดกัดหน่อย ที่หล่าบ่ตัดออกเพราะว่าอะไร อยากนำเสนอเวลาแบบ คือเรารู้ว่าเขาอ่ะกินเผ็ดไม่ได้ คือกินได้แต่ไม่ใช่ว่าเผ็ดแบบเจ้าเมืองปากเขาอ่ะอ้วน <laughs> เดี๋ยวพี่สิผูกโบแดงให้บักหล่าดอก ผูกที่สวยเลย บานเพลอเลยเดี๋ยวมา <laughs> เอาพี่น้องคะ พบกันคลิปหน้านะคะ <laughs> เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวแบบว่ากินแซ่บๆแบบเมืองใหม่ได้จ้ะ สวัสดีจ้า <laughs> ใส่เมืองปากกันนะ มึงไปทาปากมาเหรอ โคตรแดงเลยอ่ะ ปานนั่นติอ้วน อู้ ตะเล็ดโตนแท้